สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะกราบเรียนลูกค้าแฟนเพจบอกแตนทุกคนเลยนะคะวันนี้เรามาด้วยความที่อารมณ์ดีดีเพราะว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นดีดีโปรโมชันดีดีโปรโมชันดีดีโปรดีขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นส่งฟรีส่งฟรีย้ำนะคะคุณไม่ได้ฟังผิด ย้าโปรส่งฟรีนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเป็นเรียกว่าโปรร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งตอนนี้คนไทยก็เจอกับสภาวะหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาวะเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีไม่ว่าจะเป็นสภาวะเรื่องโควิดนะคะไหนจะมาเรื่องการเม,มืองการเมืองอีกตอิโอ้ปวดหัววุ่นวายเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้บงแตนเพจบงแตนของเรานะคะก็ ขอรนุญาตจัดโปรโมชั่นนี้โปรโมชั่นร่วมด้วยช่วยกันให้กับลูกค้าแฟนเพจบองแตนทุกคนนะคะก็คือสั่งสั่งน้ำพริกปลาสับตอนนี้หรือว่าสั่งน้ำปราต้มสุกปรุงรสตอนนี้ส่งฟรีทันทียกเว้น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 อะไรยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะคะ ซึ่งในแต่และจังหวัดที่แบบอยู่ไกลๆแล้วอยู่ในพื้นที่ที่แบบห่างไกลจริงๆที่เวลาเราส่งเคอรี่แล้วเข้าไปชาร์จบวกอีก 5, 4, 6, 40,, 10อะไรอย่างนี้<ม>นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มเงิน60บาทแค่นั้นเลยแต่แต่เราถือว่าเรายังส่งฟรีอยู่นะส่งฟรีเพราะว่าเทียบเท่าของเทียบเท่าของคนอื่นของคนอื่นเนี่ยส่งฟรีในในราคา60บาทเริ่มต้นของการค่าส่งนะคะแต่ใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็บวกเพิ่มในในตามที่แบบทางเคอรี่เขาชาร์จเราอะไรตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโปรโมชั่นนี้ส่งฟรีส่งฟรีฟรฟรทั่วไทยยกเว้น <ยก S 1> พื้น<ว>ที่ห่างไกลนะคะพื้นที่ห่างไกลนะคะก็จะมีที่ไหนบ้างอย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ย เชียงใหม่ก็จะมี2อําำเภอที่ถือว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลก็คืออำเภอสเสมืองกับอำเภอเวียงแหงนะคะเชียงใหม่2อำเภอนะแล้วก็ลาปางนะคะที่อำเภอแม่พริกนะคะเฮ้ยมันเหมือนกันปะเนี่ยเหมือนกันสองใบปะอ่ไม่เหมือนหรอไม่เหมือนมันเขาจะเรียงตามเลขปัตานีไงพี่แดนเห็นปะนี่อ่านเรียกค่ะนี่สองไม่ไม่แต่มันเนี่ยเห็นไหมเสมืองกับเวียงแหงเหมือนกันเห็นปะนี่รวมเภอเลขเลขเลขกันนี่ ไม่เข้าใจแต่ก็เป็นอำเภอเหมือนกันอะเป็นอไเนี่ยค่ะเนี่ยรหัสไปรษณีย์บอกไปรษณีย์ใช่ตามต้องดูตามรหัสไปรษณีย์อีกหรอใช่แล้วก็บอกอำเภอเขาไปโอเคนะคะยกเป็นพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ยอำเภอเสมิงอำเภอเวียงแหงนะคะแล้วก็ลำปางอำเภอแม่พริกนะคะน่านอำเภอบอกเรือเชียงรายมีอำเภอแม่สรวยกับเวียงแก่นนะคะอำเภอเวียงแก่นกับแม่สรวยนะคะอย่างแม่ห้องสอนเนี่ยอำเภอแม่ลาน้อยกับอำเภอขุนยวมค่ะ แล้วก็อำเภอบางบางมะผ้าบางมะผ้านะคะแม่้องสอนนะคะอันนี้ก็คือน่าจะต้องบวก60บาทเหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นส่งฟรีเหมือนกันนะแต่แค่พื้นอยู่ในพื้นที่หา่างไกลก็บวกค่าส่งไป60บาทตามที่เคอรี่เขาเรียกนะคะเพชรบูรณ์อำเภอน้ำหนาวตากออ,อุ้มผางกาญรจนรบุรีอเภอทองผาภูมินะคะกาญจนบุรีอเภอสังขบุรีนะฮะพังงาอเภอเกาะยาว สุราธานีเกาะพงันนะจ๊ะยะลาอำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอเมืองยะลาอำเภออำเภอทานโตถูกแล้วแล้วก็นราธิวาสนะคะอำเภอสุไหงกลกนะคะอำเภอระแงอำเภอเจาะไอร้องอำเภอสุไหงปาดีอำเภอรือสอะอำเภอแวงอำเภอสุขีรินอำเภอศรีสาคอํอำเภอเจเน็นะคะส่วนของ ชนบุรีที่มีไกลๆก็จะเป็นเกาะสีชงังน,น,นะฮะาเป็นเกาะนะฮะต้อง<ช>อแล้วที่น่านน,าน,น,าน,น่านพูดปไปแล้วบอกเกลือนะคะเล็กเกียวกันปะมีตัวไหนอีกนอกเดียวนะอย่างๆมีตัวอื่นอีกกระบี่นี่ไงมีกระบี่อำเภอเกาะพีพีพังงาอำเภอเกาะยาวนะคะปัตตานีอำเภอกระพอนะคะ โอเคนะฮะนี่เลยประมาณนี้นะคะสำหรับอําเบอร์ที่ห่างไกลจังหวดที่ห่างไกลนะคะก็จะบวกเพิ่มแค่60บาทแต่นอกนั้นคือส่งฟรีหมดนอกนั้นคือส่งฟรีหมดส่งฟรีค่ะน้ำพริกปลาสัลของเรานะคะมีทั้งแบบสุกและแบบดิบนะคะน้ำพริกปลาสัพของเรามีทั้งแบบสุกและแบบดิบแบบสุก220บบาทส่งฟรีส่งฟรีนะคะ แบบดิบนะคะกับุงละ2 0 0บาทส่งฟรีส่งฟรีนะจ๊ะน้ำปราเกตพรีเมียมของเราควรละ99บาทเหมือนเดิมส่งฟรีค่ะส่งฟรีนะคะลูกค้าย้ำเลยค่ะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะตรงนี้นะคะจ้า ยังไงก็สนใจก็สั่งกันมาได้เลยนะคะที่ลายแอดที่ปักหมุดไว้แล้วนะคะลายแอดแทน55นะคะโปรโมชั่นนี้นะคะถือว่าเป็นโปรโมชั่นร่วมด้วยช่วยกันนะคะกับช่วงนี้ช่วยคนไทยด้วยกันนะคะแล้วคนไทยก็อย่าลืมช่วยแทนด้วยนะมาอุดหนุนด้วยยิ่งจัดโปรแบบนี้นะคะโปรส่งฟรีนะคะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลก็จะบวก60บาทนะคะเท่านั้นเองนะคะส่งฟรีนะคะทุกพื้นที่นะจ๊ะยังไงก็สั่งกันมาก็เยอะๆก็แล้วกันนะจ๊ะ <c oughs> หมูขอรองหมูขอรองอ่าสั่งกันมาเยอะ <c oughs> ๆก็แล้วกันนะจ๊ะน้ำพริกปลาสับแบบสุก2 2 0บาทอร่อยงัวาตายควายล้มอร่อยแซ่บลืมผัวอร่อยไม่ลืมหูลืมตานะคะนี่เลยน้ำพริกปลาสับแบบดิบนะคะ200ยเอ200บาทแบบดิบ200บาทแบบดิบ200บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะสั่งกันมาได้เลย1กระปุกก็ส่งนะคะหนึ่งกระปุกก็ส่งฟรีสกระปุกก็ส่งฟรีสกระปุกก็ส่งฟรีสกระปุกก็ส่งฟรีห้กระปุกก็ส่งฟรีหกระปุกก็ส่งฟรีเกระปุกก็ส่งฟรีแกระปุกก็ส่งฟรีสิบกระปุกก็ส่งฟรีสั่งเท่าไหร่ก็ส่งฟรีเออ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 เอ่ะเออใจจะขาดแล้วไม่ใช่ใจฉันนะใจไก่เนี่ยฟังเสียงมันสิ สักนก็ยังยังยังกันนะคะในเพจบองแตนนะคะปกักบุดไว้ให้แล้วนะคะสวัสดีจับพี่นางพี่นางตอนนี้ส่งฟรีเหมาเท่าไหร่ดีคะพี่นางจ๋าแม่จ๋าสั่งมาได้เลยจ้าพี่นางนะคะถือว่าเป็นลูกค้าประจําของเราด้วยนะคะแล้วมีโปร,ปร,ร,ะะปรปทีไรพี่นางจา๋าสบ้านทะเลเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยคุกไก่หวานเย็นบอกว่ามาตามเสียงไก่อกอกเอาไปอีกหนึ่งด <c oughs> <c oughs> อกขอบคุณนะคะลูกค้าทุกคนนะฮะ เซฟเซบจ้าโอเคมีเก็บบริการปลายทางไหมคะไม่ไมีค่ะของเราเป็นระบบโอนเท่านั้นแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้โอนง่ายโอนตู้ a t มก็ได้โอนแอปพลิเคชันก็ได้หรือโอนที่ธนาคารก็ได้แอปพลิเคชนันหรือเดี๋ยวนี้ที่เซเว่นอีเลเว่นก็กมีโอนแล้วนะคะอ่ะยังไงก็ ต้องแจ้งเลยว่าของเราไม่มีเก็บเงินป<ไ>ลายค่ะน้ำก็ส่งฟรีพี่แดนน้ำก็ส่งฟรีค่ะโปรนี้เลิศค่ะโปรร่วมด้วยช่ยกันคนไทยด้วยกันเราต้องช่วยกันนะคะโปรนี้เลิศเลิศมากๆเลิศก,กว่านี้ไม่มีอีกแล้วโปรที่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะาโ,โปรที่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สั่งเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณวันดีน้ำปลาราขวดขายยังไงน้ำปลาราของเราเป็นน้ำปลาราเกรดพเมยมขวดละเ9บาบาทนะคะมีทั้งแบบยำและแบบตำแบบตำใส่แกงได้ด้วยแกงเปือแกง่อมแกงเลียงนะฮะหรือว่าจะเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะนี่เลยขวดนี้เท่านั้นหรือจะเป็นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้านะคะใส่ได้เลยที่สำคัญส้มตอกส้มตำตำสารพัดชนิดตำตำม้วตตำซัวตำแตงตำไทยตำหอยแครงตำหอยอ้าตำหอยกาบตำหอยอะไรก็แล้วแต่นะคะหอยลายอะไร ส่วไฮไลท์ทำได้ปะว่าได้สิเออยำอ,อ<า><ล>ะไรก็ทำได้หมดเนะฮะนี่เลยส้ตมตำขวดนี้เลยฝาทองส่วนแบบยำนะคะสารพัดยำยำวุ้นเส้นยำมะม,ม่วงยำผลหมกผลไม้อะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะยำขนมจีนนะคะโอ้ยแทนไป่ต้งปูรดเลยค่ะบีบแค่มะนาวใส่พริกโรยไปเลยจบเลยนะคะอร่อยมากขวดละ9กบาทส่งฟรียำกาส่งฟรีค่ะโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่าส่งปกติ ก็ชิ้นละ60บาทไปแล้ว<า>นะคะอันนี้คิดไปราคา99บาทหักลบไป60เหลือกี่บาทเนี่ย <c oughs> าส่งกแล้วเนาะเออสั่งไปเลยค่ะโปรโดีขนาดนี้นะคะลูกค้าทุกคน <c oughs> โปรโมชั่นพิเศษนะคะส่งฟรีส่งฟรียกเว้นพื้นที่ห่างไกลบวก60บาทแค่นั้นเมื่อกี้พูดพ้นที่ห่างไกลไปเยอะมากเลยนะคะยังไงก็ สั่งกันมาเยอะๆก็แล้วกันเอาย้ำอีกครั้งหนึ่งเชียงใหม่นะคะอําเภอเสมิงอําเภอเวียงแหงลำปางอําเภอแม่พิกน่านอําเภอบ่อเกลือเชียงรายอําเภอแม่สวลอําเภอเวียงแก่นแม่ฮ่องสอนอําเภอแม่ลาน้อยอําเภอขุนยวมอำเภอบางปะผ้าจังหวัดตากอําเภออุ้มผางจังหวัดเพชรบูรณ์อําเภอน้ำหนาว การจนบุรีอำเภอทองผาภูมิสังขบุรีนะคะพังงาอำเภอเกาะยาวนะคะสุราชอำเภอเกาะพังงายะลาอำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอเมืองยะลาอำเภอทานตรงอำเภอสวยโกลกนะคะนาราทิวาสอำเภอสวยงโกลกอำเภอละแงะอำเภอเจ้ไอร้องอำเภอสไหงปาดีอำเภอรือสาะอำเภอแหวงอำเภอสุขีรินอำเภอศรีสาคออำเภอจะแนะนะคะ ถ้าท่านอยู่อำเภอที่ดังกล่าวก็จะบวกแค่60บาทเพราะว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะเกาะสีชังด้วยนะคะรวมถึงเกาะพีพีแล้วก็เกาะยาวด้วยนะคะ อ่ะยังไงสั่งกันมาเยอะๆก็แล้กันนะคะน้ำพริกกลารัสับบองแตนแบบสุก 220, 220บาทนะฮะกระปุกใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะขนาด290 ml หรือถ้าช่างเป็นกรัมเนี่ยก็จะประมาณเกือบครึ่งโลเลยนะประมาณ400กรัมนะคะลูกค้าขาทั้งแบบดิบแบบสุกนะคะเรามีจำหน่ายแบบสุก220บาทแบบดิบ220บาทแบบดิบ,บ,บ,ดบสติกเกอร์สีเขียวนะคะ200บาทรวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยนะคะเราส่งฟรี เพราะว่าเราส่งฟรีไม่มีค่าส่งนะคะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะที่รักได้รับแล้วความอร่อยคุณพิญญาพัฒน์ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่พิญญาพัฒที่สั่งซื้อกันมานะคะเก็บเสียงไว้ร้องเพลงบ้านช่วงนี้งานร้องเพลงยังน้อยอยู่นะคะยังไม่ได้เยอะมากไม่เป็นไรค่ะวันนี้เป็นแม่ค้าไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสั่งความแซ่บได้เลยค่ะพี่แอลวันนี้ส่งฟรีนะจ๊ะพี่แอ๋จ๋า โอไมก์ก๊ oh คุณซิปเซงอ้าวสั่งเลยค่ะพี่ซิปเซงคุณฝนแม่เรียกกินข้าวเหมากี่อันดีจ้าที่รักส่งฟรีนะเพิ่งมาถึงค่ะชนบุรีส่งฟรีไหมชนบุรีส่งฟรีค่ะคยกเว้นที่เกาะสีชังเกาะสีชังจะบวกค่าพื้นที่ห่างไกลนะคะ60บาทพื้นที่ห่างไกลที่ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้คือบวก60บาทนะคะนอกนั้นส่งฟรีหมดจ้า ทักทายทุกคนเลยนะคะลูกค้าที่เข้ามาใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยรวยรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะขอให้รวยรวยกันล้วกันนะคะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ด้วยน้ำประรักขวดขายยังไงคุณจีซูถามว่าน้ำประรักขวดขายยังไงน้ำประรักเผ็ดบองเตนของเราเป็นน้ำประรักเกียรพรีเมียมขวดละ99้บาทส่งฟรีคะ่ะส่งฟรีค่าส่งปกติก็6กบาทไปแล้วค่ะคุณขวด9 9บาทส่งฟรีนะี่มันเหลือเท่าไหร่เนี่ยรีบสั่งเลยคะ่ะคุณขาสั่งเลยคะ่ะ ยังไงก็สั่งเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่วันดีโอ้ลูกค้อาอาคุณป้อมบอกต่อทักมาได้เลยค่ะเดี๋ยวอแอดมินตอบกลับไปนะคะคุณบุญสั่งมาในไลน์แอดขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินตอบกลับนะคะพี่หมวยบอกแม่ค้าอารมณ์ดี <c oughs> พยายามอารมณ์ดีนะคะเพื่อให้ลูกค้าอารมณ์ดีด้วยเช่นกันนะคะลูกค้าจะได้สั่งกันมาเยอะๆไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าขาไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะสั่งกันมาเยอะๆตลอดกันโปรโมชั่นนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะยิ่งกว่าโปรโมชั่นฟ้าผ่าอีกนะคะโอ้โหคุณขาโปรเลิศใช่แล้วค่ะคุณพี่กำลังกินบองแตนอยู่ค่ะกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะพี่แอลรักคนเดียวได้ไหมสวัสดีครับที่รักที่รักไหนล่ะสวัสดีค่ะฉันก็ที่รักกับทุกคนแหละ สวัสดีค่ะที่รักที่รักอ่ะสั่งหรือยังเรียกที่รักเนี่ยไม่งั้นไม่ให้เรียกนะบอกเลยมีบริการเก็บไปทางไหมคะไม่มีบริการเก็บเงินไปทางนะคะต้องเป็นโอนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนี้โอนง่ายโอนไวค่ะลูกค้าขะโอนที่ธนาคารก็ได้หรือโอนที่แอปพลิเคชันก็ได้นะคะหรือจะว่าโอนที่เซเว่ก็ได้นะคะหรือถ้าเราไม่มีแอปสกิเพื่อนค่อนข้าง,างมีแอปไมโอนให้หน่อยเดี๋ยวเรา<ม>ให้เงินสดยางไงก็ได้ดีกว่าเนาะ่แล้วเดี๋ยวนี้โอนเซเว่นอีเลเวนได้มันง่ายนะคะเป็นรับเงินเป็นแบบโอนนะจ๊ะที่รักจา สวัสดีค่ะลูกคนคุณเจ๊สั่งมาแล้วขอบพระคุณมากมากเลยนะคะคุณเจ๊สพี่ติ๊กนะคะพี่ติ๊กสั่งมาทางไลน์ขอบพระคุณมากมากเลยนะคะพี่ติก๊กแอดไลน์มาแล้วใครเพิ่งมานะคะต้องบอกเลยว่าโปรดีแบบนี้นะคะต้องรีบจัดเพราะว่าเป็นโปรร่วมด้วยช่วยกันนะคะเราคนไทยด้วยกันชาติเดียวกันศาสนาเดียวกันนะคะ,ะลูกค้าทุกคนคะ่ะวันนี้โปรโมชั่นส่งฟรียกเว้นพื้นที่ห่างไกลตามที่ระบุไว้ตั้งแต่ในคลิปข้างต้นนะคะระบุอำเภอไว้มหมดแล้วนะคะยังไงก็ย้อนกลับไปฟังได้นะคะ แบบสุก220บาทพร้อมส่งส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะคะแบบสุก220บาทแบบดิบ200บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันน้ำปลาก็เช่นเดียวกัน99บาทส่งฟรีนะจ๊ะเกรดพรีเมียมน,นะคะลูก้าขาน้ำพริกปลาสับของเราอร่อยงัวตายควายล้มนะคะอร่อยแซ่บลืมผัวไม่ลืมหูลืมตากินข้าวหมดหม้อนะคะเพราะน้ำพริกกระปุกนี้ตะเกตแดนชลดาอ้วนเพราะอะไรอ้วนเพราะอร่อยค่ะอ้วนเพราะอร่อยค่ะนี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ สั่งเลยค่ะตักะแกแตนชลดาอวบเพราะอะไรอวบเพราะความอร่อยค่ะตะ๊กะแตนชลดามีความสุขเพราะอะไรมีความสุขเพราะความอร่อยค่ะคุณขาเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะซื้อของอร่อยๆกินราคา200บาทอย่าไปคิดเสียดายค่ะคุณขา,าชีวิตนี้ทําชีวิตให้มีความสุขค่ะปลาร้าของเรานะคะเป็นปลาเกตพีเมยมนะคะทําจากปลาร้าปลากระดีล้วนทําจากปลาร้าปลากะะลี่ล้วนนะคะ นั่นแหละก็จะให้ช่วยพูดไงน้ำลายแห้งนะคะน้ำพริก<ห>ของ<ห>เราทําจากปลาร้าปลากระดี่ล้วนนะคะเกรดอย่างดีถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงนะคะต้องบอกเลยว่าเครื่องแน่นมากเครื่องแน่นมากแน่นเหมือนตัวแม่ค้าเลยนะคะเครื่องแน่นมากหน้า,<ม>นากอดหน้าฟัดหน้ากินเอ้ย <c ười> โอ้ยมันหน้ากินจริงๆนะคะคุณขาอยู่ภาคใต้ส่งไหมคะส่งขาส่งค่ะส่งขาที่ส่งฟรีด้วยนะคะส่งขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนาะ นะคะสงขลานี่ยังไม่มีอำเภอพื้นที่ห่างไกลนะคะตามที่นภาพาแจ้งมานะคะสงขลาอันไหนเนี่ยสงขลานี่ไง<น>จะไดาไงไหนอำเภอสงขลานี่ไอ้สงขลาก็หัดใหญ่ไงเปนขนดใหญ่พื้เดี่ใดๆนสงขลาไม่มีสงขลาไม่มีพื้นที่ห่างไกลนะคะคุณปิ๊นมาหมดหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าเราอาจจะเช็คทาง ทางเมมออสมขาไม่มีนะคะ mm hmm. พื้นที่ห่างไกลส่งฟรีจ้าพื้นที่ห่างไกลนะคะถ้าไม่ใช่พื้นที่ส่งห่างไกลเนี่ยเราส่งบวก60บาท mm hmm. เพราะว่าเคอรี่นี้เขาคิดกับเราไปร้อยร้อยห้าบาทนะพื้นที่ห่างไกลอ่ะแต่ลูกค้าแต่เพิ่มแค่บ60บาทเท <c urry> ่ากับลูกค้ายังได้โปรชันส่งฟรีอยู่นะคะทั่วไทยค่ะส่งฟรีนะคะฮิ้ว นะคะยังไงก็สั่งกันมาเยอะๆก็แล้วกันนะคะแอดไลน์มาเลยนะคะไลน์ปักหมุดไว้แล้วนะคะลูกค้าขาไลน์แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะลูกค้าขาไลน์แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะลูกค้าขาจิ้มเข้าไปเลยค่ะที่ไลน์แอด <ๆ S 2> นะคะจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปพอมันขึ้นไลน์ปุ๊บเราเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาเลยค่ะพี่ตะกตเต้ขาหนูสั่งน้ำปลาร้าขวดหนึ่งค่ะพี่ตะกตเต้ขาหนูสั่งน้ำพริกปลาร้าแบบดิบกระปุกหนึ่งค่ะพี่ตะแกตเต้ขาหนูสั่งยางและกระปุกเลยค่ะ อะไรสั่งมาได้เลยโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะช่วงนี้เป็นโปรโร่วมด้วยช่วยกันสั่งชิ้นเดียวก็ส่งฟรีสั่งหลายชิ้นก็ส่งฟรีนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะแอดไลน์ได้เลยนะคะลูกค้าขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะที่ตามไปตอบลูกค้าให้นะคะน่ารักมากเลยอะ่ะ แหมสุดๆเลยอ่ะขนาดแบบทุกคนทํางานทําการอยู่ก็ยังมาช่วยตอบคือแบบไม่มีอะไรน่ารักกว่าแฟนคลับตักแตนชนระดาหรือแฟนคลับเพจบองแตนแล้วนะคะต้องกราบขอพระคุณงามๆเลยจริงๆนะคะวันนี้แม่ค้าจะต้องเตรียมตัวไปทํางานหลายสิ่งหลายอย่างเอวี่จริงกกะเบลจะต้องแต่งตัวสวยนะคะตอนนี้ก็ดูแม่ค้าน่าสดไปก่อนนะคะยังไงก็ขอความเมตตานะคะขอพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วก็ โปรโมชันนี้ไว้ด้วยนะคะโปรร่วมด้วยช่วยกันส่งฟรีทั่วไทยยกเว้นพื้นที่ห่างไกลเท่านั้นบวก60บาทจ้า <c oughs> โอเคค่ะวันนี้ล่ำลากันเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าทุกคนขอให้ลูกค้าทุกคนที่รับประทานน้ำพริกปลาสับบองแตนหรือน้ำปลาต้มสุกบองแตนขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทุกคนกินข้าวอร่อยทุกมื้อนะคะสวัสดีค่ะ